นี่ไงถุงอัณฑะมาละเห็นไหมพอเห็นถุงอัณฑะนี่คือถุงเลยเห็นไหม ชัดเจนแล้วตัวนี้ตัวนี้น่าจะโอเคทำได้ นี่ฮะ เนี่ย ถุงย่อนย่อนมันมาละ มันมันไม่ได้เป็นตัวใหญ่ที่มันอัณฑะมันจะแบบใหญ่ง่ายนี้หายเลย นี่ครับ อย่างเงี้ยตัวเนี้ยอัณฑะลงถุงละ อันนี้เอาออกได้แล้วเห็นไหมครับ นี่ทั้งลูกเลย นี่ทั้งลูกเลย เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะ มาทำหมันกันนะครับวันนี้ก็คือเป็น อี พี ต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับ น้องกระต่ายนะครับว่าพอเมื่อเขาอายุสี่เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยโดยประมาณสี่เดือนขึ้นไปก็จะเริ่ม สมบูรณ์พันธุ์นะครับโดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยถุงอัณฑะมันจะ ขยายตัวแล้วก็ลูกอัณฑะเนี่ยจะเริ่มลงมาที่ตัวถุงอัณฑะ นะครับพวกนี้อีกไม่นานก็จะพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวใน อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาทำหมันน้องกันและเดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีหรือรายละเอียดในการทำหมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราขอไปเตรียมตัวก่อนนะครับว่า ก่อนที่จะทำหมันเนี่ยมันจะต้องมีการทำความสะอาด เพื่อไม่ให้ตำแหน่งที่เราจะผ่าตัดเนี่ยสกปรกหรือก่อให้เกิดการติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็ มีการดมยาสลบเพื่อจัดการอะไรกับตัวสัตว์ได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ smooth ไม่เป็นการทำให้ตัวสัตว์เนี่ยต้องถูกบังคับมากจนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการทำหมันเลยนะครับก่อนหน้าที่จะทำหมันเนี่ยเราได้เตรียมพื้นที่ที่เราจะผ่าตัดให้สะอาดแล้วนะครับแล้วก็มีการวัดอุณหภูมิอยู่ตลอดนะครับเราใช้ดมยาสลบดังนั้นเราจะใช้เวลาไม่นานในการผ่า นะครับแป๊บเดียวก็จะ นำเอาลูกอัณฑะนะครับ ที่อยู่ด้านในออกนะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการทำหมันตัวผู้นะครับ ครับผมเดี๋ยวติดตามกันนะครับครับผม ครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำหมันเร็วมากจริงๆเราทำไปคุยไปยังใช้เวลาแค่ไม่เกินสิบนาทีเองนะครับก็ได้นำลูกอัณฑะสองลูกออกไปแล้วจริงๆก็ จะประมาณนี้ฮะมาดูได้ ไม่มีลูกอัณฑะแล้วนะครับจะเหลือแค่ถุงอัณฑะเหี่ยวๆของเขานั่นเองก็เป็นที่เรียบร้อยก็ตัวนี้ก็ ค่อนข้างปลอดภัยกับตัวเมียแล้ว <laughs> ไม่งั้นก็จะเสี่ยงที่จะมีลูกได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าพวกนี้เขาสมบูรณ์พันธุ์เร็วมากอย่างตัวเนี้ยเราจะเห็น body แค่เนี้ยก็ก็โตแล้วนะครับแล้วก็ถุงอัณฑะก็พร้อมที่จะทำตัวลูกอัณฑะก็พร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าการทำหมันก็คือดีที่สุดคือการนำลูกอัณฑะออกไป นะครับไม่งั้นก็ ยังสามารถสร้างสเปิร์มได้เนี่ยเราก็ไม่โอเคเพราะว่าเสี่ยงที่ตัวเมียจะติดตั้งท้องได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการทำหมันนะครับรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยครับเดี๋ยวนี้เรามีการตรวจอยู่ตลอดว่าสัตว์หายใจปกติไหมเราก็ใช้เครื่องมอนิเตอร์เอาแล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ใช้ดมยาเพราะฉะนั้นปลอดภัยมากนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด notification ด้วยนะครับ วันนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้นะครับครับผมสวัสดีครับ